สวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะวันนี้เราเดินทางมาตามตัวเลขแนวทางน้องกานต์ครับผมเนาะได้ยินว่าข่าวว่าโค้งสุดท้าย ลูกสาวบอกครับผม646ครับผมเนาะเข้าเต็มเต็มเลยพี่น้องเนาะห้องกากกันหมดบาทเลยพี่น้องเอางวดนี้เป็นจังไดพี่น้อง1 ตุลาเนาะเป็นจังไดรอติดตามไปพร้อมกันครับ
กำลังฮือฮาพี่น้อง FC
อื ม
งวดที่ผ่านมาเนาะ
จวดจัดฟาดบึ้ม
เสียดาย
549แม่นบ่
แม่น
549
ตั้งต่องวดคน
อืม
พอไปปึ๊บเนาะไอ้น้องเลมอน
อ่า
มันไปฝันเนาะมันจับอีปูหลายเดี๋ยวมันออกไปฝัน
อ่า
ฝันแล้วมันบอกแม่ อันไม่ย่ายอ่ะน้องมันจับอีปูได้อันเต็มทางเลยแม่ในฝันแม่น้องมันฝันยายมันก็เลยบอกว่า646บ่ว่ากันซื้อบาดที่นี่ว้า
อ่า โอ้ ย
บ่ว่ากันซื้อบาดที่นี่หัวล้อเลยออกมา646
เออ
หัวล้อกันบาดนี้โอ้ตายหาเงยว่ะ
ตัว
โค้งสุดท้าย646
เออ
ฟ้าสามตัวเลยอ่ะ
ว้าย
เลมอนเฮ็ดเสียดบัดเฮ็ดเป็นบัด
ไอ้ยา
เออ
เออ
อันก็จะบ่พากันซื้อว่าหยังนั่งก็ไปจับอีปูอยู่แล้วสินะ
เออ
มันก็มักเว้าของมันไปเรื่อยเปื่อยจังซี่เนาะ
อ่า
เออ
ยายมันก็เลยว่า646ว่าซั่น
อืม
ตีให้อะนะก็บ่พากันซื้อแล้วบัดนี้เนี่ยมันว่าเงินเบิดก็เลยว่าพากันซื้อ
ผู้ตีให้ก็ได้
โอ
วันนี้ยายมันก็เลยว่า
้
หามึงเอ้ยมันเสียดายเด้อ
เออ
อืม
อ่า
โอ
เสียดายเนาะเลขอีกระปูเนาะ
้
อ่า
บ่อันแบบว่ามันนั่งจะบ่ฝันกลางวันเนาะ
มัน อื
มื้อนั้นไปจับอีปูเพิ่นเมื่อยก็ได้
ม อ่า
แน่นอนนอนอยู่ข้างแม่แหละแม่ก็มาพักผ่อนซื่อๆเนาะ
อืม
ประมาณครึ่งชั่วโมงนางตื่น
เออ
หนูฝันว่าหนูได้จับอีปูเต็มถังเลยแม่
อ่า
ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้จับง่ายมากว่ะ
เออ
อ่า
ยายก็เลยไปถามยายยายเลยบอกเอ้า อันนี้แสดงว่าอัน646เนี่ยนี่เพราะว่ายายมึงเคยบอกกันเลยว่า
โอ้ พูดตี
เออ
เพราะว่า
กับตีแม่นนะเนาะ
เออ
อัน
ตัวเดียวขาดเลยเต้
มีคนในวงเพิ่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นจับอีปูได้ยายมันก็ตีตัวนี้ไม่ใช่ว่า646นี่ว่า
อืม เออ
เจ้าของก็ว่าเงินเบิดพ่อบอกน้าก็บอกกูบ่หลายแล้วกูบ่ซื้อดอกว่าซั่น
อืม อื ม
เออ
ก็เลยไปนำกันเลยแล้วบ่ได้เจ้าคนทั้งด่าทั้งหลาน
เอ
หัวเราะกันบัดทีนี้โอ้โหบ่อยาก
อ
พูดตีกับตีแม่นแม่นเนาะ
ขาดได้แล้ว
เออ
เออ
ตีแม่นครับ
เอาตีแม่นขนาดจับ
เออ
อื
อีปูตีเป็น 646เอง
ม
ขายเป็นเท่าตีเป็นแปดคนนั้น
ไว้พุ่นแล้วเนาะ
แม่นหาลางคนก็ตีเป็น 58
อืม
อ
เออื
ม
ปูมันก็เป็น
แต่ยายเลยว่าอีกระปูเลขอีกระปูมัน 46 6446จังซี่
อืม
อื
นะ
แสดงว่าเพิ่นเคยหมานน้ำ
ม
เออ
เนี่ย
แม่น
อืม
มันก็เลยตีถือเนาะ
เพิ่นเลยตีถือ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าโอ้เสียดายแฮงทั้งหน้าทั้งหลาน
อืม
อืม
โทรหากันบ่มีไผซื้อจักคน
อืม อ่า
แบบเจ้าของบ่มีเงินจังซี่นะ
โอ้
อืม
อื
อืม
มีเงินร้อยเดียวก็เลยไปซื้อเลข3ตัวกับ42หมดก็เลย
ม
อืม
อืม
บ่อนกระตือรือร้นจังซี่เลยบอกหมู่
อืม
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 เขาเจ้าก็บ่ซื้อ
อืม
อืม
หัวลอกกันได้อบัดนี้
ว่า มั่นใจตัวความฝันเจ้าของแบกกระโหลงมาติ
แม่น
เออ
ก็ไปซื้อตัวเดียวดอก42ก็ได้
อืม อืม
อันเลข3ตัวก็ซื้อหน่อยๆจังซี่นะ
อืมอืม
มันนี้
บ่ได้ซื้อหลาย
เออ
บัด
ผู้ตีก็ตีแม่นครับเนาะโอ้ถ้าแม่นเขาตีเป็นสุชีพจะแดงเป็นละแปดเนาะ
ว้าย แล้วก็ตูตีปูเป็นแปดแล้วปูขาเจเนาะ
เออ
อืม
ปูแปดขาเนาะ
เออปูแปดขาเนาะ
อ่า
แล้ววันนี้มันมื้อคืนนี้ฝัน
อ่าเอาวันที่หนึ่งอันงวด
ว่าน
เอางวดประจำวันที่1
หนึ่ง
ตุลาคมนี่บอก
อ่า
แม่น
โอ
โอ้
ฝันเมื่อคืนนี้
้
เลขมันลอยมา
โอ
หือ้
เลขมันลอยมาเพิ่นถิ่มเลขลอย19
บาทนี่ หือ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ฮะ
เก้าตัวเดียวเลย
โอ้
เพิ่นลอยมามื้อคืน
เลขร้อยมา
ลอยองค์ลงลงมาเลยบ่
แม่น จ้ะ ลอยมาบ่มีหยังมาพร้อมเด้
เออ
ลอยมาซื่อนี่19
อืม
โอ้
พักหนึ่งก็หาย
โอ้ต่องวดเลย
อืม
แม่น
เอาวันที่1 ตุลานี่แม่นบ่
จ้ะ
เลขลอยมา
ลอยมาเลยแบบว่าลอยพึบมาเห็น
อืม
ซื่อหนาเลย
โอ้
19แล้วก็หายสักพักหนึ่งหายไปจางหายเลย
ป้าโถ
เออ
จังเป็นจัง
อ่า
นี่แหละเขาเอิ้นเรียกพุ่มที่ตน
อ่า
เฮ็ดให้เห็นเฮ็ดให้บ่ต้องไปตียาก
ไม่ต้องไปตียาก
ตีหลาย
เนี่ย
<laughs> เอาบ่เป็นไรกัน
อ่า
มันก็สวดแท้กูให้เลข
เออ
โอ
ลอยมันก็ได้ว่ะ
เออ้
ถ้าแม่นเฮาก็สิศูนย์ไปแล้วเนาะ
เออ โอ้ย
บัดนี้เฮ็ดให้เห็นเลย
เออ
โอ้หลังจากที่ตีมาหลายงวดแล้ว
เออ ว่าไงจะทั้งหามโล่งทั้งแค่โล่งตี
เออ
เลขก็หามอีหลี
เออ
หามิลิ
เออ
สิออก66เนี่ยก็บ่466เนี่ยก็บ่เนาะ
เออ
ไปออก 4
อืม
เออ
6 4 6ไปเดี๋ยวโอ้ยหาม4มาอีกด้วย
เออ
เพิ่นลอยมาให้เห็นเลยติ
119ไม่เห็นเลย
โอ้
ดำเนี่ยบ่แดง
บ่เดะบ่ดำเอ้ยบ่แดงแต่ว่ามันเป็นตัวสีดำ
แม่น สีดำ
ไอ้ยะ
โอ้
ตัวเดียวโคโลเลย
โคดู
อ่า
หางเดียวพร้อมพี่น้อง
บ่มีตัวอื่น
บ่มีตัวอื่นแกมเลย
นี่ล่ะ
19ตัวเดียวเลย
อ่า
ไฟแขน
กลับหัวไป16ไปจังได๋
อ่า พี่น้องลอยมาเมืองเกืองเลยเด้อ ตัวเดียว
เออ
ตัวเดียวหางเดียวพร้อม
หางเดียว
บ่มีตัวแข็งมานำเลย
เออ
อื
โอ้ถ้า
ม
มันออกมานี่เฮ็ดจึงเด้นี่
ว้า
หางเดียวเนาะ
ว้าย เออ
คนมักจังซี่ล่ะพี่น้อง
อังเดียว
อืมนี่แหละตัวเดียวของสี่ละมันค่อยบ่ได้แปลบ่ได้ปีเนี่ยบ่ได้ตียากบ่ได้แปลยาก
อื ม
อื
อืม อื
อ๋อตัวเดียวรวด
ม
แต่ว่าก็เอาหัวลงนะแม่ล่ะ
อ่า
เออ
<laughs> แล้วมันมาสิกลับหัวแล้ว
เออ 19 ก็จะมี16อีกดิ
อ่ากลับไปฟัง
ค่ะมันออก16ไว้ก็สิขึ้นเป็น19เด้อพ่อมันสิกลับ
เออ
หกกับเก้านี่มันหนีกันบ่รอด
หัว
คือว่ามันสำคัญคือตัวนี้ล่ะ
ดีๆเลย
ไอ้ตัว6ตัว9นี่ล่ะ
หนีกันบ่รอดดีๆหกกับเก้า
เออ กลับเอาเด้อครับเด้อ16
อืม
19 91 61
อืม
ไปได้บ่ล่ะ เอาไปได้อยู่ดอก
ได้
อืม
โอ้เอา FC ครับน้องกานต์ ฝันเลขลอยมา องลงองลงมา
อ่า
หยุดยึกเลยบ่ลูก
หยุดจึกต้นหนาเลย19ตัวเดียวบ่มีตัวอื่นแจมเลย
ตัว
โอ
เออ้
พักหนึ่งประมาณ10 ถึง 15 นาทีนี่ล่ะ
อ่า
ก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วเลขก็จาง
แสดงว่าเห็นให้เขาเห็นแล้ว
อ
แม่น
ก็ได้หายไปสะดุ้ง
ืม
จ้ะ
ตื่นบ่คือหาย
สะดุ้งตื่นพร้อมแล้วก็เลขก็จางหายไปนำจังซี้นะ
โอ้อืม
ก็เลยว่า เพิ่นมาต่องวดแล้วก็ต้องรอมึงอีกเที่ยนึง
อืม อืมมันกับ
ว่าเพิ่นสิมาย้ำอีกตัวเก่าบ่
เออมันสะดุ้งต่องวดเนาะ
ลังเทื่อ เพิ่นให้ว่าเออมึงเอาไปหาสลากกินแบ่งสักวันเด้อเพิ่นสิว่าแนว
เออ
ประมาณนี้
นี้นะ
เออ
อืม
ลังเทื่อ
ผู้ใดเอา
740ก็ไปได้740ข้างหน้าไปออกข้างหน้าพุ่นออกข้างหลังก็สิได้อยู่
เออแมนแมนแมนอืม
โค้งสุดท้ายเฮามาตามเป็นเทื่อนึงแล้วจะได้สามตัว
อืม อืมมาเรื่อยๆตัว
เออ
เออ ช่วงที่ท้ายเที่ยเดียวบ่ได้
เผลอบ่ได้เด้อพี่น้องคือบางหันนี่เป็นลูกสาวเพิ่นบ่
เพื่อบ่ได้ เออ
ขอโทษ
พ่อก็ไปปึ๊บจังได๋ไปนอน
โอ
จับอีปูเมื่อยหลายไปนอนนะ
้ โอ้
นอนฝันประจับอีปูตื่นจ้ะ
ผู้ตีกันตีแม่นแม่น 646ไป
เออก็บอกว่าจับอีปูไอ้พ่อเนี้ยมาว่าสั่นก็จะได้ เอาอีปูไม่ปนแน่
อ่า อ่า
เลยบ่ได้กินฮอดปนอีปูบาด
อ
เออื
ม
กินไม่แข็งแค้น
กินไม่แค่
<laughs>
เออ
หายหลายโยงให้เบิ่งพี่น้อง
ครับผม
อืม
เอาละยกให้เบิ่งแน่
อืม
เม็ดเดียวเด้อ FC ครับผม
อ
เดียวเลยื
หางเดียว
ม
ไม่มีตัวเจิม
แขนๆเลยพี่น้อง
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
อืม
บ่ต้องตียากเฮ็ดให้เห็นเลย
อ่า
บ่ถึงวันนี้สิไปถึงวันใดแล้วอ่ะ
อ่า
หาย แขนปานนี้เนาะ
อ่า
กลับมาเป็น6 9เอ้ย16ไปนำ
อืม
เก่าก็ผมหนีกันบ่รอดดีๆเลยพี่น้องที่วนอยู่นำกันนี่ล่ะพันข้อกันบุ่ม
อื ม อืม
เออ มันที่ไปใส่วะที
เออ
ส่วนมากสิกลับหัวนะ
ฮะ
ส่วนมากเลขกลับหัว
อ่ะ
โอ
กัน้มาเด้
ก็จะเอากี่นี่หา94แล้วพอแล้วก็ยังไปออก
เออ
นั่น
6446
เออนั่นแหละ
เพิ่นให้หาเก้าซี่ติ
แม่นหา94
อืม
ก็บ่พากันตัดเอาบ่
โอ
อ
ว่ามันสิหลายืตัวโพด
้
ม
หางเดียวพอหรอก
ย่านมันหลายตัวก็เลยว่าเอา FC ตัดเอาหัวขึ้นหัวลงก็บอกอยู่ดอก
อืม อื
แต่ว่าคนที่เฮ็ดคือบ่เฮ็ดบ่ฮู้จักกับเพิ่นเนาะ
ม อืม
นี่เฮาก็บอกเพิ่นไว้เยอะว่า6กับ 9นี่มันคล้ายคลึงกันกลับหัวขึ้นหัวลงเอา
อืม
ขั้นอยากยืนขั้นอยากเอาหัวสักกินเทียมกับขาสี่ขึ้นฟ้าก็เป็น6คนละ
อื ม
ขั้นอยากยืนข้องย่องก็เป็น9คนนั่นแหละเนาะ
พิจารณาเอาพี่น้อง FC
พิจารณาเอาครับผม
ส่งลำรวยครับพี่น้อง FC ครับรูปแบบแนวทาง ของน้องกานต์ครับพี่น้อง FC
เอาตามนั้นแหละครับผมเนาะ
ผมเอา
ชุดต่องวดครับผม
ผมเพิ่งต่องวดครับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องกานต์ในไลฟ์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ เอา1619เด้อพี่น้องเด้อ